สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว thanwaralee thanestummaroj เป็นนิสิต คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ รหัสนิสิต 6410450150 ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับรายวิชา พันธุศาสตร์ในสื่อค่ะ โดยคลิปวันนี้นะคะที่จะพูดถึงจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ น้องแมวที่เป็นมีอาการเป็นออทิสติกค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่จะมาพูดถึงจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจจะทำให้น้องเกิดอาการออทิสติกได้ค่ะ โดยวิดีโอจะเป็นวิดีโอดังนี้ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะเราจะเป็นคลิปของคุณคุกกี้ค่ะ เขาจะน้องคุกกี้ค่ะ โดยเขาอะค่ะเป็นได้ลงคลิปทางใน TikTok อะค่ะว่าน้องแมวที่เขาเลี้ยงอะค่ะ ชื่อน้องคุกกี้เป็นสายพันธุ์สกอตติชค่ะ แล้วก็น้องเขาอะค่ะ ถ้าสังเกตก็คือน้องเขาจะมีอาการเป็นออทิสติกค่ะ ก็คือจะมีความ แบบว่า หน้า น้องเขาอะค่ะจะมีอาการป่วยบ่อย แล้วก็มีหน้าตาค่ะที่ผิดแปลกไปจากน้องแมวปกติอะค่ะ ค่ะถ้าอย่างในคลิปอะค่ะที่คุณแม่ของน้องคุกกี้ลงไว้ก็คือน้องคุกกี้ค่ะจะมีอาการที่ป่วยบ่อย แล้วก็จะมีขนาดที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนๆในคอกทั้งอีก4ตัวอีก3ตัวค่ะ โดยที่ในคอกอะค่ะจะมีทั้งหมด4ตัวเนาะ โดยหน้าตาของน้องนะคะ เขาจะมีอาจจะมีอาการที่ตาค่ะ อาจจะห่างไปจากปกติของ ห่างกว่าปกติ นะคะ แล้วก็อาจจะมีลักษณะหน้าตาค่ะ ที่อาจจะมีความ งงๆมึนๆนะคะ อาจจะเกิดจากการพัฒนาการของเขาด้วย ซึ่งบางทีอะค่ะ ในอาการออทิสติกอะของแมวบางตัวค่ะ อาจจะมีอาการแบบเดินเซเดินเป๋หรือว่าอาจจะมีพัฒนาการที่ช้าก็คือแบบว่าลักษณะในการเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบไม่สามารถเดินได้เร็วเท่าแบบเพื่อนๆตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีอะค่ะ อาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยก็คือแบบว่าเช่น เรื่องของหูการรับรู้ประสาทรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบต่ำกว่าแมวปกติทั่วไปค่ะ โดยสาเหตุอะค่ะที่น้องอาจจะเป็นออทิสติกได้อะค่ะ คืออย่างแรกเลยอะค่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ breeding การผสมพันธุ์ก็คือจากกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะ ก็คือด้วยความที่น้องเขาเป็นพันธุ์สกอตติชอะค่ะ ทางพันธุ์สกอตติชทางตอนนี้ค่ะทาง WCF เขาได้มีกฎในการผสมพันธุ์ออกมา เนื่องจากว่า น้องสายพันธุ์สก็อตติชโฟลด์อะค่ะ จะสามารถแบ่งได้เป็น2แบบ ก็คือน้องหูตั้งกับน้องหูพับ ซึ่งน้องหูพับอะค่ะ เราจะเรียกกันว่าน้องเขาอะค่ะ เป็นแมวยีนด้อย เพราะว่า อาการหูพับของน้องเขาอะค่ะ เกิดจากการ breeding การผสมพันธุ์ของมนุษย์ ที่ทำให้น้องอะค่ะ มีอาการหูพับ แล้ว พอหูพับใช่ไหมคะ มันทำให้กระดูกอ่อนของน้องค่ะ บริเวณหูอะ เขามีความอ่อนแรง ทำให้กระดูกอ่อนรอบๆตัวน้องเขาอะค่ะ มีความผิดปกติไปด้วย เพราะงั้นนะคะ เขาเลยไม่แนะนำให้นำแมวหูพับ สก็อตติชหูพับ กับแมวสก็อตติชหูพับอะค่ะ มาผสมพันธุ์กัน เนื่องจากว่าอาจจะทำให้เกิดอาการออทิสติกได้ หรือว่าอาจจะมีอาการทางพันธุกรรมอย่างอื่น เช่น ฟันเหยิน หน้าเบี้ยว อะไรประมาณนั้นค่ะ โดย ตอนนี้ค่ะ จะไม่ได้มีแค่การผสมพันธุ์แบบหูพับอย่างเดียว จะมีทั้งหูดีด หูดีดจะเกิดจากการที่ว่าน้องเขาอะค่ะ เคยเป็นแมวหูพับมาก่อน แต่ว่าด้วยอาการอะไรบางอย่าง เช่น อากาศที่ร้อน หรือ มีการรักษาอะไรหูอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้น้องอะค่ะ มีหูที่ดีดขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างเช่นน้องคนนี้ ยกตัวอย่างเช่นน้องคนนี้ค่ะ น้องคนนี้ค่ะ เคยเป็นแมวหูพับมาก่อน แต่ว่า ด้วยอากาศที่ร้อนหรือว่า การรักษาไรหูอะค่ะ ทำให้น้องเขาอะค่ะ มีอาการหูตั้งขึ้นมา แต่ก็ไม่ใช่แค่2อาการนี้อย่างเดียว อาจจะเกิดจากการพันธุกรรมด้วยที่ว่าน้องเขาอะค่ะ มีพ่อหูตั้ง แต่ว่ามีคุณแม่หูพับ อาจจะทำให้น้องอะค่ะ ได้ เรียกว่าไง มียีนด้อยอยู่ในตัว แต่ว่าไม่เผยออกมาค่ะ ทำให้ตอนนี้ค่ะ ทาง WCF ได้มีกฎ ไม่ได้เป็นกฎมากกว่า เรียกว่าขอความร่วมมือว่าบุคคลธรรมดาค่ะ ไม่แนะนำให้ผสมพันธุ์น้อง แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะคะ หยุดผสมพันธุ์น้อง แล้วคนที่จะผสมพันธุ์ได้ค่ะ แนะนำให้เป็นทางฟาร์มที่มีใบ มีการตรวจสอบมากกว่า เพราะว่า ตอนนี้ค่ะ มีเยอะมากที่คนธรรมดาค่ะ ผสมพันธุ์น้องออกมาแล้วทำให้น้องค่ะ เป็นออทิสติก คือมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกับทางสายพันธุ์ก็จริง แต่ว่ามันจะส่งผลต่อน้องแมวโดยตรงค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือน้องเขาจะป่วยง่าย มีอาการเป็นออทิสติก ก็คือมันจะทำให้ทางพันธุกรรมน้องค่ะ แย่ลงไปเรื่อยๆ จากที่มียีนด้อยที่เป็นหูพับอยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่าหลังจากนี้ค่ะ ถ้าเรายัง breed ต่อในด้านของหูพับหูพับต่อไป หรือว่า หูดีดกับหูพับอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ตัวน้องอะค่ะ ยิ่งมีอาการแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างน้องคนเมื่อกี้อะค่ะ ที่ทุกคนเห็น ก็คือน้องเขา ตัวพี่ของเขาอะค่ะ มีอาการเป็นฟันเหยิน ซึ่ง ทางเราอะค่ะ ได้ปรึกษากับคุณหมอแล้ว ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำหมันยกคอกเลย เพราะว่า คุณหมอเขาก็ไม่มั่นใจเนาะว่า ตัวเนี้ยที่เราได้มา เราไม่รู้เลยว่าด้านในตัวน้องเขาอะค่ะ มียีนอะไรจากใครมาบ้าง เช่นว่า โอเค เรารู้ก็จริงว่าตัวพ่อเขาอะเป็นหูตั้ง แต่ว่าตัวแม่เขาเป็นหูพับ แต่เราไม่รู้เลยว่ารุ่นยายรุ่นทวดเขาก่อนหน้านั้นอะค่ะ มียีน มีมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า แล้วสมมุติว่าเราบีดรุ่นนี้ต่อไป รุ่นถัดไปถ้าอาการเขาหนักเป็นหนักกว่านี้ค่ะ มันจะทำให้ เราเนี่ยค่ะ มีปัญหากับเรื่องด้านสุขภาพร่างกายน้องเนาะ แทนที่น้องเขาจะอยู่กับเรานานๆนะคะ จะทำให้น้องเขาอะค่ะ อายุสั้นลง เพราะงั้นเลยอยากออกมาพูดเรื่องนี้มาคุยเรื่องนี้กัน เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ง่ายๆเลย เพราะว่า เรื่องพันธุกรรมในแมวอะค่ะ ก็เหมือนพันธุกรรมในคนที่ทำไมเราถึงตาสีดำ ทำไมเราถึงผมสีดำ จากการเป็นยีนเด่นยีนด้อย เพราะงั้นน้องแมวอะค่ะ เขาก็มีเหมือนกัน แต่แค่อาการของเขาที่เราเอามาพูดในวันนี้ จะเป็นอาการที่มันเห็นได้ชัด และส่งผลได้อย่างเห็นได้ชัดอะค่ะ เพราะงั้นอยากให้ทุกคนช่วยกัน ดูแลน้องแมวดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ